พังไปแล้วหนึ่งอัน
May Clay.
เอามาใส่ตรงนี้ เริ่มเก่งขึ้น วันนี้มาทำอะไรกันดี ดูจากส่วนผสมแล้วรู้ไหมคะว่าทำอะไร วันนี้ชวนมาทำสลัดโรลกันค่ะ วันนี้มีอะไรบ้าง จริงๆ สิ่งที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยก็ตามที่เราชอบได้เลยนะ วันนี้ที่ครูมาเลือกมานะคะ ก็เลือกว่าในตู้เย็นมีอะไรแล้วเราจะซื้ออะไรเพิ่มดีบ้างนะ อันนี้ก็มีแตงกวา แตงกวาก็หั่นเป็นแท่งๆสี่เหลี่ยมนะคะ แครอท พริกหวานสีเหลือง วันนี้มีสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็ไส้กรอก ปูอัด แล้วก็มีอะโวคาโด แล้วก็ผักกาดหอมนะคะ ผักสลัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือแผ่นแป้งนะ แผ่นแป้ง อันนี้เป็นแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนาม แผ่นหนึ่งเนี่ยเวลาทำนะ แผ่นปอเปี๊ยะหนึ่งแผ่นเนี่ยบางคนเขาก็หั่น2นะคะ แบ่งครึ่งก็จะได้เป็น2แผ่น แต่เวลาครูมาทำเนี่ยครูมาชอบแบ่งเป็น3ค่ะ มันจะได้เป็นแบบชิ้นเล็กๆ พอดีคำหน่อยนะ อันนี้จะตัดแบ่ง3นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เท่ากันไหมรอบนี้ โอเค เท่ากัน ไล่เลี่ยกันเลยใช้ได้แล้ว เวลาใช้งานนะคะ เราจะต้องแช่แป้งนี้ลงไปในน้ำนะคะ ที่ซองเขาบอกว่าให้แช่ลงไปประมาณ5วินาที แต่5วินาทีมันรู้สึกว่ามันใช้เวลาน้อยไปนะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ ใครชอบแบบนิ่มๆ 1 2 3 4 5 5 วินาทียังแข็งอยู่เลย ยังแข็งอยู่เลยนะคะ 7 8 9 10 10 วิ เดี๋ยวขาดไหมเนี่ย อะโวคาโด แตงกวา พริกหวาน อันนี้จะทำ ปูอัดนะ แล้วก็ หยิบแผ่น นี้ขึ้นมา หมุน แน่นๆ แน่นๆ สักหนึ่งรอบนะคะ แน่นหนึ่งรอบ ไม่ค่อยแน่น หนึ่งรอบ แล้วก็ปูอัด ปูอัดจะแกะแบบนี้ นี่เลย ปูอัดแบบเต็มๆ 2ชิ้นเลย มันก็จะได้ชิ้นใหญ่ นะคะ ม้วน
หลุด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  คนทำก็ชำนาญเหลือเกิน อันแรก น่าจะยังไม่สวยเท่าไหร่ ใหญ่โตมาก ชื่อ มันติดอ่ะ ทุกคนมันติดอ่ะ
พังไปแล้วหนึ่งอัน ไหน ก็ไม่ง่ายนะ พอสักพักเนี่ยแป้งมันก็จะเริ่มนุ่มขึ้นอีกนะคะ หมุนหมุนหมุนไปสักหนึ่งรอบ นะ แล้วก็ปูอัดอันนี้เราก็ ประมาณ ไหนที่ไม่ใช้เก็บไว้ก่อน เอาโชว์ด้านแดงๆออกไปข้างนอกนะ วาง พลิกไปแบบนี้ ลองทำดู ครูว่าได้นะ ในตอนนี้แผ่นมันติด <laughs> อ้วนเชียว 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 ต้องให้แน่นกว่านี้ ต้องให้แน่นกว่านี้ อันนี้ยังไม่แน่นเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยสวย แต่ก็ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยว หั่นก่อน หั่นแล้วนะ หั่นแล้วนะ นี่แหละ พอหั่นมันก็สวยเองแหละ เอาจานมา นี่ หนึ่ง อ้วนเชียว ตั้งก่อนนะ ตั้งอย่าให้ติดกัน สอง ตั้งอันนี้ไว้ก่อน ตะเกียบ มันจะได้หยิบง่ายๆ นะ ตั้งตะเกียบค้ำไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะได้ยกง่ายๆ อะโวคาโด แตงกวา แครอท พริกหวาน แล้วก็ปูอัด ปูอัดมา แกะตรงนี้ก่อน นะจ๊ะ เนื้อในขาวๆเนี่ย เอามาใส่ตรงนี้ เริ่มเก่งขึ้น ทุกอย่างมันต้องฝึกค่ะ สองเลยนะเนี่ย ได้ไหม มันน่าจะป่องอีกแล้วแหละ เพราะว่ามันแน่น เดี๋ยวเอาออกนิดนึง เอาออกนิดนึง ไม่ต้องใส่ จนเต็ม ให้มันพอดีกับแผ่นนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ไป ไหนล่ะ จะมัดให้แน่นๆเลย ดึงแน่นๆแน่นๆ จะรอดหรือร่วง อะโวคาโดร่วง จะรอดไหม มันจะสวยอันที่เท่าไหร่คะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรเนาะ น่ากินก่อน น้อยๆพออันนี้ อันนี้น้อยๆพอแล้ว โอเค แล้วก็ อะโวคาโด 1ชิ้น แตงกวา 1ชิ้น แครอท พริกหวาน แข็ง แช่แป๊บเดียวมันแข็งอะ แต่ว่ามันจะม้วนง่ายกว่า มันแข็งแต่มันม้วนง่ายกว่า อ้าว หมุนไปประมาณ 1รอบ แล้วก็เอาไส้กรอกมา ถ้าแช่น้ำแป๊บเดียวเนี่ย มันจะห่อง่ายกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยนิ่ม และแล้วก็ได้ผู้ผ่านเข้ารอบแล้วค่ะ บอกแล้วสวยไม่สวยจัดจานเดี๋ยวก็สวยเอง และที่สำคัญอร่อยไว้ก่อน อันแรกเนี่ยก็จะรู้สึกจะยากๆหน่อย พอเริ่มหลายๆชิ้นก็เริ่มได้ แต่ก็ยังไม่เก่งเท่ามืออาชีพเขานะคะ เดี๋ยวไว้ฝึกทำบ่อยๆ อ้าว มาดูวันนี้กินกับอะไรดี อันนี้ตกรอบออกไปก่อนเลย น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น QP กินกับอันนี้ก็แล้วกัน โรยงาดำลงไปหน่อย เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยแล้ว พร้อมรับประทาน กินด้วยกันไหมคะ ไปแล้วนะ